สนา มจร FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นรายการชุมทางกลอน ดำเนินรายการโดยอาจารย์ดุสิต คร่ำสุข
นะโม พุทโธ ธัมโม สังโฆ คลื่นพุทโธนำสุขเกษมศานต์ ชุมทางกลอนสะท้อนธรรมเพิ่มสำราญ เปิดรายการอ่านกลอนกล่อมแผ่นดิน นะมามิ พระคุณท่านพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับ มิตรรักนักกลอนที่เคารพรักทุกท่าน ท่านผู้ฟังผู้ชมชุมทางกลอนครับ พบกันวันนี้ปีที่ 10 ครั้งที่ 63 ชุมทางกลอนพุทธศักราช 2567 เป็นการบันทึกเทปครับ รับฟังผลงานของ ท.วชิระโสภณ ภาษาธรรม ภาษาทิพย์ ควรหยิบยื่น ควรรีบตื่นมารับอย่าหลับใหล ภาษาธรรมล้ำกว่าภาษาใด สุขสดใสทุกที่ถ้ามีธรรม ท.วชิระโสภณ ศูนย์นักกลอนนครราชสีมา อาศรมลายไม้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมาครับ รับฟังผลงานของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาว ชื่อไฟรัก อยู่ท่ามกลางเปลวแดดที่แผดเผา มิร้อนเท่าเปลวไฟไหม้ลามผลาญ ไฟเผาดิ้นสิ้นลมบ่สมสาร เหมือนดวงมารตกเหวเปลวไฟรัก เพราะนอกจากร้อนรุ่มสุมในอก ยังช้ำฟกปวดแปลบแทบกระอัก โอ้ แรงฤทธิ์พิศวาสประหลาดนัก ไม่ดิ้นชักแต่ก็คล้ายตายทั้งเป็น จากผลงานชื่อไฟรักของพระเอกดราม่าสมบัติดอนยาว ศิลปินเพลงโคราชนครราชสีมาครับ ต่อกันด้วยผลงานของคนเห็นธรรมอนุทิต ธานทอง ชื่อไม่จบชาตินี้ ไม่ว่ารุ่นก่อนรุ่นนี้หรือรุ่นไหน ทุกข์สุขก่อต่อไปไม่หมดสิ้น ข่มความเศร้าโศกาน้ำตาริน เสียงดากลยนยินหยันเย้ยยับ เมื่อภายในคืนขมระทมไม่ส่าง อยู่ระหว่างเยื่อใยจิตไหลหลับ เดินออกไกลต้นทางห่างเลยลับ ยากหวนกลับคืนหลัง หลงวังวน วิ่งหนีทุกข์แย่งสุข ปลุกไม่ตื่น ล่องไหลในวันคืนจมคลื่นสับสน ทั้งเริงรื่นคืนขมระทมทน ยินยอมย้อมปลอมปนบนคันลอง แย่งกันเกิดต่อไปไม่จบชาตินี้ ลื่นถลำตามวิถีฤดีทั้งผอง ตามวงจรจำเจเร่หมายปอง ยังดื่มด่ำย้ำสนองอีกเนิ่นนาน จากผลงานไม่จบชาตินี้ คนเห็นธรรมอนุทิต ธานทองครับ ต่อกันด้วยผลงานของต้นสาย เป็นกลบทมัทุรสวาทีชื่อต้นสายปลายทาง ม่านราตรีคลี่ห่มสายลมหนาว ระบำดาวเด่นรับวิบวับส่อง บุหลันฉายพรายแต่งสาดแสงทอง มนการคล้องเคียงควงสู่สวงใน พิณคนธรรพ์บรรเลงครื้นเครงล่า โลมเวหาอวนคละพิสมัย อ้อมอกดินรินร่ายทอสายใหญ่ ร่ำพิไรร้างคู่แอบสู้ทน รอวันที่มีรักสลักสวง ไร้หลอกลวงลึกลับมิสับสน วิงวอนฟ้าทาตรีทวีดล เชิดชูพ้นภาคเปลี่ยวแสนเดียวดาย รัตติกาลม่านพราวอวนหนาวเหน็บ ยังบาดเจ็บจืดจางมิห่างหาย ฝากดาวเดือนเพื่อนพิงพิษพริ้งพราย รับรู้คนขาดหายที่ปลายทาง กลบทมัทุรสวาทีชื่อต้นสายปลายทางผลงานของต้นสายจังหวัดสมุทรปราการครับ พุทธคุณคือทางสร้างความดีสามัคคีคือทางสร้างชาติไทยคำขวัญชนะเลิศสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช 2553 ของดุสิตคร่ำสุข ภาษาไทยคือหัวใจของชาติคำขวัญชนะเลิศในนิตยสารสกุลไทยของร้อยตำรวจโทเอกชัยเพียงใจวงศ์ รับฟังผลงานของตุ้มบุญยฤทธิ์จังหวัดพิษณุโลก กลบทสร้อยสลับคู่สครานสะบัดสะบิ้งชื่อผลงาน ใจรำพัน วันฟ้าหนาวคราวนั้นยังฝันยังใฝ่ ฟ้าวันไหนไม่ลวงทั้งห่วงหา รักเคยตรึงซึ้งสั้นไม่คลอนไม่คลา หวานคำมาเว้าวอนไม่คลอนไม่คลาย อ้อนรำพึงจึงล้วนยังหวนยังหัน อ้อนรำพันนั้นเอ่ยเคยมั่นเคยหมาย โอ้หนอรักลึกล้ำมิกล้ำมิกลาย เขาหนอคล้ายกลายคำมิกล้ำมิกลืน ขอคลอคู่อยู่ข้างมิว่างมิเว้น ขอคลอเค้นเร้นแฝงทั้งแข็งขืน อ้อมกอดรักมักฉ่ำทุกค่ำทุกคืน ยามหอมชื่นตื่นร่ำทุกค่ำทุกคน ดูเดือนรายพรายวามอารามอแรม ดูเดือนแรมแต้มดวงทุกห่วงทุกหน สอดสลักแสนหวานทั้งการทั้งกล แสนสุขล้นมนซ่านทั้งการทั้งกลอน สร้อยสลับคู่สครานสะบัดสะบิ้งใจรำพันของตุ้มบุญยฤทธิ์จังหวัดพิษณุโลกครับ ท่านกำลังฟังชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์อยู่นะครับ รายการนี้ออกอากาศวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 21 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณพบกับรายการชุมทางกลอน รายการเพื่อคนไทยเพื่อคนรักภาษาไทย เพื่อคนที่จะส่งต่อกาบกลอนโคลงฉันกวีวจนะไปสู่เยาวชนของชาติ มิตรรักนักกลอนที่เคารพครับกาบกลอนโคลงฉันวรรณศิลป์วรรณกรรมนั้นเป็นอาภรณ์สำหรับประดับแผ่นดิน เป็นลมหายใจของแผ่นดินครับ ชุมทางกลอนนะครับเริ่มออกอากาศตั้งแต่วันที่14 16 18 กันยายนพุทธศักราช 2558 นะครับปีนี้ก็ขึ้นเป็นปีที่ 10 นะครับขึ้นเป็นปีที่ 10 แล้วขอบคุณญาติมิตรทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง ในครั้งแรกนะครับ ออกอากาศเพียง 3 วันนะครับ 14 16 18 จากนั้นก็ออกติดต่อกันมาจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับก็ขอบคุณญาติกวีทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอนมาโดยตลอดครับ รับฟังผลงานของอธิรัตน์ รัตนประยูร จากอำเภอครบุรี นครราชสีมา ชื่อหนาว สวัสดีความหนาวในเช้านี้ เย็นฤดีพลีใจให้สุขสม สั่นสะท้านร่างกายเพราะสายลม ที่พร่างพรมลมรักจากร้าวราน รอยอดีตกรีดกมลคนช่างฝัน ชุบชีวันสรรสร้างอย่างสุขสาร ถวิลรสบทเพลงบรรเลงการ ดอกไม้บานขานรับกับอรุณ มองนภาฟ้าไกลไปข้างหน้า สุริยาสอดส่องต้องไออุ่น มวลมนุษย์หยุดเถิดหนาโปรดการุณ จิตละมุนสุนทรีมีน้ำใจ ขอให้โลกเริงฤทัยอย่าไล่หนาว ในตาดาวพราวฟ้า พาสดใส หนาวอยู่เย็นเช่นนี้ทุกปีไป ข่มโลกให้ซึ้งอุราสุดตราตรึง จากผลงานชื่อหนาวของอธิรัตน์ รัตนประยูร อำเภอครบุรี นครราชสีมาครับ ประชาสัมพันธ์ข่าวงานสร้างสุคติพุทธวิมานวัดป่ากรรมฐานโนนสะอาดธรรมยุต ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายพระสงฆ์อาพาธผู้ยากไร้ โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ตำบลท่าเยี่ยม อำเภอโชคชัย ร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่ 0668640893 กสิกรไทย 0668640893 บุญสร้างสุคติพุทธวิมาน โรงพยาบาลเพื่อการตายดีวิถีพุทธครับ รับฟังผลงานของนายทิวา ชื่อ ตกกระทบแห่งกระจกบานนั้น หลังตู้กระจก ลึกๆในอกสะทกจู่ ประติมากรรมชีวิตจัดให้ดู นัดบอดจับคู่ในครู่นั้น เบื้องหน้ากระจกใครจดจ่อ คราวพี่คราวพ่อรอเลือกสรร ทุกสายตาจ้องคล้ายโรมรัน ตะเกียกตะกายป่ายสวรรค์ถึงชั้นฟ้า ข้างในระทึกดังตึกตัก ไม่มีความรักให้ไล่ล่า มีแต่ค่าตัวและเงินตรา แทนสื่อภาษา อย่างที่รู้ ประติมากรรมมนุษยชาติ วูบหนึ่งอำนาจใครมีอยู่ ไม่จำแนกมิตรแยกศัตรู มีเพียงชั่วครู่และชั่วครั้ง เยาะเย้ยถามศรัทธาแห่งมนุษย์ ปลายทางที่สุดคือความหวัง ที่เจ็บเกินเจ็บเพราะจริงจังผิดปล่อยให้พลั้ง ยอมพ่ายแพ้ หน้าตู้กระจก สวรรค์หรือนรกไม่รู้แน่เผ่าพันธุ์มนุษยชาติผู้อ่อนแอประติมากรรมที่แท้ในห้วงทุกข์จากตกกระทบแห่งกระจกบานนั้นนายทิวาครับ นะมามิ ขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านกำมะหยี่สีทอง พระคุณท่านทายาทเพชรงาม พระคุณท่านตัวกลมอารมณ์ดี พระคุณท่านศิวา สัจจานุวัฒโน พระคุณท่านพระสมุห์สมควร สัพพัญโญ วัดชะอมหนองระเวียง เมืองนครราชสีมา พระคุณท่านพระครูปริยัติวัฒโนดม พระคุณท่านพระอาจารย์แสนปราชญ์ วัดป่าโนนสะอาดท่าเยี่ยมโชคชัย นครราชสีมา พระคุณท่านพระครูกิติวุฒิคุณณรงค์ กิติวุฒโธ พระคุณท่านพระครูโกศลสิทธิการ สิทธิชัย กิติญาโณ นะมามิครับ ขอบคุณคุณพี่สมพร ตรีนิคม คุณพี่อุดม มาเทศ คุณพี่กาญจนา ชูตรัตน์ด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียง ชุมทางกลอนให้สว่างไสว นะมามิ กราบขอบพระคุณพระคุณท่านสุปกวี พระคุณท่านพระครูสมุห์สมควร สัพพัญโญ พระคุณท่านพระครูสุตปัญญาธร รองเจ้าคณะอำเภอขามทะเลสอ เจ้าอาวาสวัดศรีมุมบูรพาราม พระคุณท่านพระครูประสิทธิ์สรคุณ วัดพระนารายณ์มหาราชด้วยนะครับ ที่เมตตาช่วยเติมน้ำมันตะเกียงรายการชุมทางกลอนให้สว่างไสว นะมามิครับ ขอบคุณญาติกวีทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการชุมทางกลอน ให้เกียรติกดถูกใจรายการชุมทางกลอน ขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านที่ได้นำอ่านออกอากาศ ชุมทางกลอนเดินทางมาถึงสำนวนสุดท้ายปลายทางแล้วครับ รับฟังบทกวีผลงานของอภินันท์ นาคเกษม ชื่อ โอ้ดาวหายไปแล้ว แสนสะทกอกหนาวเห็นดาวร่วง หล่นจากสรวงฟ้าสูงที่สุดสอย เธอเป็นดาวพราวแสงแข่งเพชรพลอย ทุกคืนลอยดวงระยิบกระพริบตา เขาเปรียบดวงดาราดังตาสวรรค์ รายล้อมจันทร์เกลื่อนดวงห้วงเวหา ดาวไสวไขแสงแข่งจันทรา ประดับฟ้าสวยงามยามราตรี ด้วยรักดาวเฝ้าจ้องมองเสมอ บางคราเผลอคว้าดาวซึ่งพราวสี คิดว่าดาวหลงฟ้ามาปัตภี ให้คนที่รักดาวเฝ้าครอบครอง มาถึงคืนค่อนหนาว ฝนดาวตก สับประงกรอเวลาใต้ฟ้าหมอง คอยดูดาวตกหล่นราวฝนคะนอง รับดาวทองประดับรักสักหนึ่งดวง เห็นดาวตกพุ่งตรงลงครึ่งฟ้า แล้วลับตาลบเลือนเหมือนคืนสวง หรือเทวันพลันรับประทับสวง มิให้ร่วงสู่กมลคนชาวดิน โอ้ดาวลอยหลุดดวงจากห้วงหาว ไปเป็นดาวประดับใจใครหมดสิ้น หลงรอรับสับประงกวิตกจิน สุดทวินหวังปองครองรักดาว โอ้ ดาวหายไปแล้ว ผลงานของเต็มอภินันท์นาคไกรเสนณอาสมลายสือไทย เมืองสุโขทัย ราตรีที่ 24 ธันวาคม 2567 ครับ ปิดท้ายปิดทางนะครับด้วย หลับในอารมณ์รักของนักกลอนโดยพีรพัฒน์คงเพชรครับ หลังจากผ่านงานหนักมานักแล้ว ขอเชิญแก้วกานดา หลับตาฝัน จะร่ายมนต์ดนตรีกวีวัน กล่อมแก้วนั้นนิทราด้วยอาทร ว่าดึกดื่นคืนค่ำหนาวน้ำค้าง แล้วคนช่างฝันหลับลงกับหมอน เอียงแก้มแอบแนบข้างคนช่างงอนกรกุมกรใกล้ชิดสู่นิทราหลังจากผ่านงานหนักมานักแล้วขอเชิญแก้วจอมขวัญสู่หรรษา ลืมความแร้นแค้นคับแล้วหลับตา หลับในอารมณ์รักของนักกลอน จากหลับในอารมณ์รักของนักกลอนโดยพีรพัฒน์คงเพชรอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีครับ ขอได้รับคำขอบคุณจากชุมทางกลอนสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจรนครราชสีมา FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ขอขอบคุณคุณพงศักดิ์ชูรัตน์ผู้เปิดเทปเสียง ขอขอบคุณคุณสมพงษ์อ่ำกลางผู้ประกอบเสียงดนตรีชุมทางกลอน ขอขอบคุณท่านดร.ประพันธ์นึกกระโทกคุณปวีณากองคุณทศผู้ส่งต่อชุมทางกลอนสู่ญาติกวีทั่วประเทศและทั่วโลกและผมดุสิตคร่ำสุขสวัสดีครับ